หรือมอน ตูมแรงอยู่นะเนี่ยแล้วก็ขึ้นว่ามือเก๋าหนึ่งอัน เนี่ยตีหนึ่งที เนี่ยแค่นี้ก็ฟูลี่ขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วอะ Top Up Gamer ร้านบริการเติมเกมออนไลน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม BleachEternalSoul อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire หรือ LOL Wild Rift ทางร้านก็รับเติมในราคาประหยัดถูกกว่าเติมเองแน่นอน ใช้เวลาไม่นานเพียง ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจสามารถทักไปได้ที่เพจ Top Up Gamer หรือ ไลน์ ไอ ดี at topupgamer อย่าลืมเติมแอดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้วนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคย แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ก็คือวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็นมาดาราเมะอิคาคุร่างบังไคนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ นักรบ ลำดับที่สามของหน่วยที่สิบเอ็ดนะ เออ ของหน่วยเคมปจิ อันแรกก่อนเลยก็คือการได้มาของมาดาราเมะเราต้องแลกนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญแล้วกันนะ เรียกแลกเรียกเป็นเหรียญแล้วกัน เออ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ปกติแล้วถ้าแบบใครที่แบบไม่ได้เติมนะ ก็คือเราจะได้จากไอ้พวกนี้เนาะนี่ ก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สิบแปด เหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ของผมก็คือส่วนตัวผมจะเติมเป็นแพ็ค แพ็คเขาเรียกอะไรนะ แพ็ครายวันเนาะ จะเป็นสี่แพ็คนี้ที่ผมเติมนะ เร็ว เราเลยจะได้มาเร็วหน่อย อืม ก็คือใครที่ยังไม่ได้ก็นั่นแหละ สามารถแลกได้เป็นอิคาคุ ไอ้ที่แนะนำที่แลกเป็นอิคาคุก็เพราะว่าตัวละครมันยังไม่มีวิธีหาจากที่อื่นนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นตัวแรของตอนนี้ เออ ก็คือมีวิธีแลกแค่ตอนนี้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่เก็บได้ก็ควรมาแลกเอาไว้ก่อน ไว้ทำสัมพันธ์ ไว้ทำอะไรก็แล้วแต่นะ มา เดี๋ยวมาดูที่ skill ก่อน ตอนนี้อิคาคุของผมก็ปั้นมาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เนาะพลัง ก็คือเราจะปั้นเป็นตัวหลักของสายเต่าอยู่นะ เพราะตัวละครสายเต่าของผมที่ดีๆผมยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะพยายามปั้น ตัวละครสายเต่าไว้ลงหอคอย ของเต่าโดยเฉพาะ อืม ตอนนี้ก็ เอ่อ ถ้าเป็นอุปกรณ์เราจะปลุกตื่นไปที่สองชิ้นนะ ที่จริงก็อาวุธก็ปลุกตื่น อาวุธอะผมอัพดาวรอละ อันเนี้ยอัพดาวอย่างละหนึ่งดาวหมด แต่ไอ้สองเนี่ยผมปลุกตื่นไปละ มันใช้อย่างละหนึ่งอันเนาะ ก็เลยปลุกตื่นไป เพราะว่าเราจะใช้เป็นตัวหลักในการผ่านด่านหอเต่าด้วย ก็เลยลงทุนไปหน่อย ส่วนอาวุธนี่ก็ต้องรออีกประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะ เราจะ ปลุกตื่นอาวุธ ของอิคาคุร่างบังไคได้ ส่วนเลเวลตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวลหกสิบเอ็ด เอ้ยหกสิบแล้วกันนะ ก็เกือบหกสิบเอ็ดอะ คุณภาพก็สุดตามแต่เลเวลตอนนี้อยู่ มันก็อัพต่อไม่ได้เนาะ ส่วนดาวจะเป็นสี่ดาว ผมต้องรอตอนมันหมดกิจกรรมแลกเหรียญก่อน มันจะมีกิจกรรมให้เติมเป็นเจ็ดวันได้เศษอิคาคุห้าสิบเศษ แล้วก็ได้เป็นอาวุธ ออของอิคาคุบังไคเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็รอตอนนั้นก่อน ส่วน skill ก็ตอนนี้อัพตันไปที่ หกสิบ ตามเลเวลละ ส่วนโซตัวมันเป็นสายเต่าเนาะนี่ แต่ความถนัดมันเป็นสายดาบนะ นี่เดี๋ยวดูกัน สายเต่า ส่วนอันนี้ก็มันมีอันเนี้ยที่น่าจะดีสุดที่พอหาได้แล้ว เราเลยเอานี้มาใส่แทน ก็ตามมีตามมีตามเกิดอะเออ มาดูที่ skill ก่อนแล้วกัน skill แรกของอิคาคุก็คือโฮซุโฮซุกิมารุกระหน่ำเออ ก็คือสร้างความเสียหายเดี่ยวแล้วก็ฟื้นฟู fury สองร้อย แต้ม มันเป็นตัวละครที่ ผมว่ามันมันดีอ่ะ เออ ตีปกติก็ได้ค่ากดเพิ่ม สองร้อย แต้ม แล้วก็ไม่รวมกับที่เพิ่มปกติอีกนะ แล้วก็ตัวมันเป็นสายเต่าเนาะ เวลามันโดนโจมตีมันก็จะได้ค่ากดเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ skill อะสามารถใช้ได้แทบจะเรื่อยๆเลยนะ แทบจะทุก turn เลยก็ว่าได้ มาเดี๋ยวดูต่อไปจะเป็นบังไคริวมอนโฮสกิมารุ อันนี้จะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้า แล้วก็เพิ่มอัตรา damage ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองซ้อนทับ ยาวนานจนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้นะ ก็คือเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยจนกว่าจะจบการต่อสู้นั้นเลย แล้วก็เสริมผลมือเก๋าให้กับตัวเอง หลังปลุกตื่นอาวุธจะเพิ่ม damage จำนวนมาก เพิ่มอัตรา damage เพิ่มขึ้น แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะติดภูมิคุ้มกันควบคุมนะ ก็คือเป็น ภูมิคุ้มกันควบคุมนี้ก็คือเหมือนต้านสถานะแบบ ควบคุมต่างๆ เออ ไม่ว่าจะเป็น stun แล้วพวกนี้มันน่าจะนับรวมพวกนั้นหมดเลยนะ ความสามารถมือเก๋าก็คือเพิ่มโอกาสที่ skill ย่อยของตัวเองจะทำงานเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือน่าจะคู่กับไอเนี่ย ไอภูมิคุ้มไอภูมิคุ้มกันเนี่ยนะ น่าจะเป็นเขาเรียกเขาเรียกน่าเขาจะเขาน่าจะเรียกว่า skill ย่อยนะ เออ ก็ต้องรอตอนปลุกตื่นก่อนเราถึงจะรู้ได้ ต่อไปจะเป็น passive ทั่วไปนี่จะเพิ่มเลือด สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลหกสิบ นะ ต่อไปจะเป็น passive หลัก ของตัวอิคาคุร่างบังไคก็คือสงครามเดือด อันนี้จะเพิ่มต้านทาน Fury Attack ของเป้าหมาย ก็คือเวลาเราโจมตีใส่ศัตรูใช่ไหม สมมติเราตีใส่ศัตรูอย่างเงี้ยสามตัวหน้าของศัตรูน่ามันน่าจะเรียกว่าเป็นเป้าหมายนะ หรือว่าทุกตัวที่โจมตีมันถึงจะเรียกเป้าหมายนะ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าภาษาไทยบางทีมันแปลมามันอาจจะงงๆหน่อยนะ ก็คือเพิ่มต้านทาน ulti สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เมื่ออิคาคุเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกจะฟื้นฟู จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟู fury ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ fury มันจะเด้งแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสมมติตอนแรก เอ่อตีปกติเนาะมันเพิ่ม สองร้อย ถ้า passive นี้ทำงานมันตีปกติจะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยจะเพิ่มขึ้น สามร้อย หน่วยเออ แล้วก็ได้รับ damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นสุดการต่อเมื่อสิ้นสุดการเคลื่อนไหว จะฟื้นฟู เอช พี ตาม เอช พี สูงสุดต่อเนื่อง สาม รอบ จะฟื้นฟู สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเลเวลศูนย์นะ เออ ถ้าอัพไปเรื่อยมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับค่าสองอันนี้ ต่อไปถ้าเป็น ห้า ดาวจะเป็นอัตรา damage เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น หก ดาวจะเป็นอัตราลด damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ ก็เป็นตัวละครทางเลือกแล้วกันนะสำหรับใครที่ เป็นสายฟรีก็สามารถปั้นได้นะตัวนี้ เพราะว่าผมก็จะปั้นเหมือนกัน ผมจะทำสายเต่าอยู่ประมาณ ตอนเนี้ยจะเริ่มทำแล้วเพราะว่าหอคอยเต่าผมตีไม่ไหวนะ เนี่ยหอคอยเต่า ก็คือจะมีในเซิร์ฟผมอ่ะผมจะอยู่หอคอย ผมอาจจะอยู่หอคอยอื่นอ่ะผมจะตันหมดสำหรับตอนนี้ มีแต่หอคอยเต่านะที่เมื่อวานมันเริ่ม แต่ผมก็ตีมันไม่ชนะ จะมีคนนี้คนหนึ่งที่เขาอัดสายเต่าไปเยอะนะ เขาเลยได้ขึ้นไปสูงหน่อย ส่วนคนอื่นก็จะติดห้าเก้าห้าเก้า ส่วนอันอื่นก็สบายนะ อันนี้ตันที่ชั้นร้อย ชั้นร้อย อันนี้ตันที่เจ็ดสิบเก้า เออ มันจะมีวันหนึ่งที่ไม่ผ่านนะ แต่ว่าหลังจากวันนั้นเราก็ได้ชินจิมา มันก็เลยผ่าน ก็ตามนั้น ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบ อันนี้น่าจะตันยาวอยู่ เพราะว่าดูจากวิวแล้วไม่น่าจะชนะ เพราะปกติไอ้สาม สามสี่ศูนย์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ สามสี่ศูนย์ที่ผมติดมาก่อนหน้านี้ มันอันติแค่สามตัว ผมก็แทบจะยืนลำบากละ อันนี้คือมันอันติหก ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะ แล้วคือมันเปิดก่อนด้วยก็เลยยืนไม่ไหวเลย เออ เดี๋ยวก่อนไปดูรีวิวนะ ก็อีกอันนึงก็คือใครที่ถามว่ามันจะมีคนที่เขาถามว่ารอดูของรางวัลตอนเลเวลเจ็ดสิบเนาะว่ามีแพ็คอะไรมาให้ซื้อ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะว่าเป็นแพ็คอะไร แล้วก็ราคาถ้าจำไม่ผิดนะ มันประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะ ค่อนข้างคุ้มอยู่ มันได้เศษแดงประมาณ สามสิบ เศษ ก็ตามรูปเลยแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกันนะ มา เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเอามันไปเล่นยังไงดี เอาทีมเป็นจู่โจมแล้วกัน ตัวที่เราจะเอาไป เดี๋ยวขอ เอ่อ แนวหลังนี่เอาไว้อย่างงี้แล้วกัน มันไม่มีผลอยู่ละ อิคาคุ อิคาคุ อ๋อนี่ มา โอ้ ตัวใหญ่ฮะ เดี๋ยวจะเอาตัวอื่นออก เหมือนเดิมนะ เราจะเอาเป็นงินเข้าไปแล้วกัน แล้วก็ อืมอืม เอาไว้อย่างงี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอเอาโซของเบียคุยะเพื่อมาเป็นการรีวิวเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ มาถอดโซนี้ออกก่อน เอาของเบียคุยะไปแทน จะได้เพิ่มค่าฟูลี่เริ่มต้น มา เดี๋ยวมาดูกัน ลองสัก สองสาม คนแล้วกันนะ เอามาเป็นคนแรก อ่านว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ ปั๊บ มา มาดาราเมะอิคาคุ เจอกันหน่อย อินันติมา เรามาดู skill กัน เอาที่ความเร็วหนึ่งแล้วกัน หรือมอน ตูมแรงอยู่นะ เนี่ย แล้วก็ขึ้นว่ามือเก๋าหนึ่งอัน เนี่ย ตีหนึ่งที เนี่ย แค่นี้ก็ฟูลี่ขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วอะแล้วมันเป็นสายเต่าเนาะ เมื่อถูกโจมตีมันก็จะเด้งค่าโกรธขึ้นอีก แต่ก็ดูจากสภาพแล้วมันยังไม่ถึกมากนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะละลายเป็นน้ำหน่อยนะตัวละคร เนี่ยนะ ถ้า ถ้ามันโดนโจมตีสักทีสองทีอย่างเงี้ย มันก็ได้เรื่อยๆ แล้วก็ ก็อย่างว่าเนาะ ถ้ามันเป็นตัวสายเต่า เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรอัดให้มันถึกๆ มันถึงจะดีเนาะ ยิ่ง meta หลังๆอ่ะสายเต่าจะจะเก่งกว่านี้เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละ ทำไว้รอได้ ถึงมันจะเป็นแค่ตัวละครทางเลือกนะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ระดับ เอส เอส อาร์ เนาะ ซึ่งในอนาคตตัวละคร ยู อาร์ ที่เป็นสายเต่าก็จะเข้าหลายตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อุนคิออร่าร่างปลดปล่อยก็มีนะ หรือว่าจะเป็น ตัวอื่นไม่แน่ใจนะว่าจะมีตัวอะไรบ้าง จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน มาริวมอนพับ ปาบ skill มันเท่ดีนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ดูเกะกะ map ดีนะ <laughs> มันตัวใหญ่เนาะ รวมมันตัวเล็กแหละ แต่ว่า ไอเขาเรียกอะไรนะ บังไคของมันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมีดข้างบนหรือซ้ายขวาของมัน เออ มันใหญ่เนาะ มันเลยดูแบบ เกะกะหน่อย ปับปับปับ มันจะเป็นตัวละครที่ผมก็ค่อนข้างชอบนะ ผมไม่ชอบตอนที่มันยังไม่ปลดปล่อย แต่ถ้าร่างบังไคผมก็ชอบอยู่ ในเกมที่แบบเป็น เอ่อ โดตาบีดเนาะ เออ ที่เป็นโดตาเป็น เขาเรียกอะไร เป็นโหมดบีด หรืออะไรเงี้ย ผมก็จะเอามันไปเล่นบ่อยนะ มันตีแรงดี มา มาดูกันต่อ อีกสักคนหนึ่งแล้วกัน มา ถ้าปั้นดีๆ ยังไงมันก็ใช้ได้นะ สำหรับสายฟรีถ้าใครจะเล่น ตูม มอน ซึมเนี่ย สามหมื่นห้า นี่คือขนาดแทบไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่ได้ปั้น เออ เอาเป็นว่ายังไม่ได้ปั้นเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเราก็อาจแค่เป็นคุณสมบัติกับอันนี้ให้มัน อ่ะ ตีไป โอเค คนนี้น่าจะพอ ตีได้อยู่ อ่า โดนติดใบซะงั้น โอเค ได้ยัง ยังพอได้ตีธรรมดาสักรอบหนึ่ง นี่ชินจิไป เสียดายนะไม่ได้อันติรอบนี้โดนติดใบไป ดูตีธรรมดาแล้วกัน สับ สับ ตี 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 เออ มันยังไม่สี่ดาวนี่หว่า ถึงว่าล่ะมันตัวบาง มันยังไม่มีลด damage เนาะ มันต้องเป็นสี่ดาวก่อน ลืมเลย มา เอาซูซูมุชิก่อน สับ สับไป ลืมมอน ตูม หมื่นเก้า ก็ได้อยู่แหละ นี่ ตีปกติ เห็นไหม แค่อันติกับตีปกติมันก็ ขึ้นมาค่อนข้าง เขาเรียกอะไรนะ ประมาณหนึ่งในสามของหลอดแล้วนะ สำหรับค่าฟูลี่ นะ ก็เป็นตัวละครที่สามารถปั้นได้นะ ตัวส่วนตัวผมก็จะปั้นอยู่ เพราะตัวละครสายเต่าอย่างชุนซุยผมก็แค่สองดาวเนาะ เรายังไม่ได้อัพสาม เรายังไม่ได้อัพสามสี่ดาว เพราะฉะนั้นแล้วมันเลย ยังไม่เก่ง อาจจะอัพตอนที่เป็นปู่ return นะ ปู่ return กับ จุนซุย เออ ที่จะอัพตอนนั้นอีกทีหนึ่ง ก็จะสุ่มอีกทีหนึ่ง เพราะว่าจะเอามาปลุกตื่นอาวุธของปู่ด้วย ก็อาจจะทำเป็นห้าดาว ต้องดูก่อนว่ามันสุ่มได้อันไหนนะ ถ้าสุ่มเป็นตัวละครได้สามดาวก็ ก็ดีเลยแหละ เออ เราทำปู่ห้าดาวด้วย แล้วก็จะทำชุนซุยด้วยสัก สี่ดาว ห้าดาวนะ ก็ต้องรอดูก่อนนะ ดูงบก่อนว่ามันมี มีไหมนะตอนนั้น ก็จะเป็นประมาณนั้น วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวเป็นมาดาราเมะอิคาคุ แล้วก็เป็นของรางวัลเลเวลเจ็ดสิบเนาะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็นะ เออ นั่นแหละ หลายๆอย่างอะนะ ไม่รู้จะได้ความรู้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเอานะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ